สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บแบบสุดๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูไอศครีมอะโวคาโดค่ะ ไปชมวัตถุดิบกันเลยค่ะ อะโวคาโดที่ใช้ในวันนี้จะเป็นพันศูนย์สามสี่ค่ะ นมข้นหวาน น้ำผึ้ง ความหวานเหล่านี้คุณผู้ชมสามารถรังสรรค์ตามความชอบได้เลยนะคะ นมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้ปริมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หรือท่านใดจะใช้นมพร่องมันเนยก็ได้เลยนะคะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสูตรนี้เราไม่ต้องง้อแป้งข้าวโพดกันเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะในตัวเนื้อของอะโวคาโดนั้นมีความแน่นหนึบอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ว้าว เนื้อเยอะมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เตรียมเนื้ออะโวคาโดใส่ลงในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ทั้งนี้จะใช้อะโวคาโดเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นนะคะ เพราะปริมาณเนื้อในสายพันธุ์นี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ เตรียมเนื้ออะโวคาโดเสร็จแล้วใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้ง หรือท่านใดจะใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำเชื่อม ได้เลยนะคะคุณผู้ชม นมสด สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หรือประมาณสองกล่องนั่นเอง ปิดฝาแล้วนำไปปั่นให้ละเอียดจนเนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ น่าทานแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม สำหรับการทำไอศครีมนั้นจำเป็นต้องใส่เกลือเข้าไปเพื่อให้เกิดการควบแน่นและจับตัวกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คนให้เข้ากัน เมื่อเนื้อเนียนละเอียดเข้ากับเกลือแล้ว เราจะนำไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม จะได้แข็งๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นยีเนื้อน้ำแข็งออกเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนำไปปั่นอีกครั้งค่ะ ปั่นจนเนื้อเนียนละเอียด ยิ่งละเอียดยิ่งนุ่มละมุนลิ้น น่าทานมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ในขั้นตอนนี้ขอบอกเลยค่ะว่าต้องระวังใบมีดกันด้วยนะ เนียนละเอียดดีแล้วเราจะนำไปแช่ช่องฟรีซอีกหนึ่งคืนนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมพร้อมทานแล้วล่ะค่ะ เราลองมาตักทานกันดูนะคะ ช่องกินแซ่บแบบสุดๆ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ไม่มีช้อนตักไอศครีมค่ะ ขอใช้แบบช้อนธรรมดาง่ายๆบ้านๆแบบนี้ดีกว่าเลยนะคะ ว้าว
Yeah!
น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เราลองมาตักทานกันดูนะคะ เชิญคุณผู้ชมมาชิมด้วยกันค่ะ เมนูไอศครีมอะโวคาโดปั่น ง่ายมากๆ แถมรสชาติดี สุขภาพก็ดีด้วยค่ะ เราทำเองสะอาดทุกขั้นตอน มั่นใจเวลาทานก็อร่อยมากๆเลยนะคะ น่าทานใช่ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องกินแซ่บแบบสุดๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชม ไปทานไอศครีมกันแล้วล่ะค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องกินแซ่บแบบสุดๆมาโดยตลอดนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ เชิญทานไอศกรีมด้วยกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ